สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน พศ 2565 นะคะ วันนี้จับฉ่ายไปเรื่อย Channel พาทุกท่านมาอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้องที่วัดบ้านม่วงนะคะ มาร่วมบุญกฐินกันนะคะทุกท่าน อิ่มบุญที่ได้ร่วมบุญกฐินหรือกฐินการ กฐินการหมายถึงกฐินมีกำหนดระยะเวลาถวาย จะถวายตลอดไปเหมือนผ้าชนิดอื่นมิได้ ระยะเวลานั้นมีเพียง1 เดือน คือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 11 ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน 12 หรือวันเพ็ญเดือน 12 ระยะเวลานี้เรียกว่ากฐินการ คือระยะเวลาทอดกฐิน หรือเทศกาลทอดกฐินนั่นเองนะคะ เทศกาลทอดกฐินคือการถวายผ้าแก่พระสงฆ์เพื่อให้พระได้มีผ้าเปลี่ยนใหม่ การทอดกฐินจึงถือเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ ให้อานิสงส์แรง เพราะในปีหนึ่งแต่ละวัดจะรับกฐินได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น อิ่มใจที่ได้มาพบพี่น้องเพื่อนพุทธศาสนิกชนคนไทยด้วยกันค่ะ ในงานบุญใหญ่เช่นนี้นะคะ ทุกคนจะมีหน้าตายิ้มแย้มมีความสุขนะคะ มีรอยยิ้มแล้วก็เป็นนางรำไปด้วยกันจับฉ่ายไปเรื่อย Channel ก็มาเป็นนางรำเป็นวัดที่ 4 แล้วนะคะ ที่เคยพาทุกท่านไปมานะคะ ตอนนี้ก็ครบ 4 วัด ก็คิดว่าน่าจะเป็นวัดสุดท้ายของปีนี้กฐินนะคะ เพราะว่ากฐินนะคะ ก็กฐินการนี้จะมีถึงก็เดือนหนึ่งเอง เท่าที่รู้ส่วนมากเลยวันนี้นะคะ จะเป็นวัดที่จะจัดงานกฐินเนี่ยบุญกฐินเนี่ยแทบจะสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ว่าจะเหลือจากวัดอื่นบ้างหรือเปล่าอันนี้ ไม่รู้นะคะ แต่แถวย่านบ้านนี้ที่จับฉ่ายไปเรื่อยอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะพอจะไปได้ก็คือน่าจะ หมดวันนี้นะคะ ก็ถ้าที่ไหนยังมีอยู่ยังไงแล้วก็ส่งภาพมาให้กันดูด้วยก็ได้นะคะ ที่วัดไหนบ้างนะคะ อิ่มท้องขอบคุณโรงทานงานกฐินวันนี้ทุกร้านนะคะ ขอบุญจากการในการให้ทานวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความสำเร็จและสุขภาพดีมั่งมีตลอดไปนะคะ แล้วเราก็จะได้พบกันใหม่ในปีหน้านะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ก็หากท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้กับช่องในด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณนะคะสำหรับการชมวันนี้คลิปอาจจะยาวแต่บรรยากาศนี้เป็นบรรยากาศที่มีความสุขบรรยากาศบุญเลยนะคะ ทุกท่าน ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าก็ทุกท่านชมบรรยากาศไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> หลวงพ่อพระธรรมจารย์นั้นนะครับท่านที่เข้ามาในวัดปราสาทแต่ไม่รู้นะครับแต่ถ้ามาถามครูนั้น บอกมาถามท่านพระครูท่านจะบอกมาที่มาขอพรกับหลวงพ่อพระธรรมจารย์ไม่ต้องบนอะไรมากมาย ถ้าท่านมาจุดธูปร่วมคนถ้าดีแล้วมีแค่ธูป4 ใบธูป3 ดอกแค่นั้นเองน้ำ1 แก้ว แค่นั้นเองนะครับไม่ต้องไปบนหัวหมูหัวไก่อะไรหรอกถ้าท่านบนแล้วท่านเอามาแก้เอาอย่างนั้น นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดโอกาสคือหลวงพ่อพระสังฆจารย์ บางคนมองข้ามบางคนไม่รู้หรอก นะครับอันนี้ผมบอกเป็นเคล็ดลับ